โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน โรงพยาบาลเปิดใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ ต้องการบุคลากรคุณภาพ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรของเรา เปิดรับสมัครพนักงานหลายอัตรา อาทิ พยาบาลวิชาชีพ ผู้ช่วยพยาบาล นักกายภาพบำบัด นักรังสีเทคนิค เภสัชกร เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ต้อนรับ และลงทะเบียน เจ้าหน้าที่การเงิน และยังมีตำแหน่งอื่นๆอีกมากมาย พบกันในงาน Career Day วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ พร้อมรับของที่ระลึกในงานทุกคน ผู้สนใจสามารถเตรียมเอกสารสมัครงานเพื่อสัมภาษณ์ และรอฟังผลสัมภาษณ์ได้ในวันเดียวกัน ณ โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สาม สอง หก หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถมาร่วมงาน Career Day ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินเปิดรับสมัครทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา